เฮ้ยพี่ไอ้นุ่น
เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย มันกำลังแกะอึ่งเรากินอยู่นะพุ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย พุ ไป ไป กูกวดนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย มันพุกวดแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวนี้คนเยอะนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะทุกนะ
ใช่พี่ มานึกว่ามีงานอะไร
อืมหรือว่างานวัดเลยนะทุกคน ดูดิ มีรอยเท้าคน เราต้องดู ไม่ได้ยินเสียงร้องเลย เงียบปิ๊บเลย อืม ข้างหน้ามีคนเดิน นี่เราเข้ามาดูทางนี้ เพราะว่าเขาเดินแล้ว น่าจะไม่มีแล้ว เฮ้ยแต่มีเสียงร้องอยู่นะ ไม่ใช่ลำโพงอันนี้ เฮ้ยอะไรไง ไอ้จิ้งจกตกใจหมด ไม่ได้ยินเสียงร้องเลย เงียบจ้า
เงียบมากๆเลย
เงียบจัด อันนี้คือคนเยอะก็อึ้งนะทุกคน ผมก็เลยยังไม่เจออึ้งกันเลยนะ นึกว่างานวัดเถอะ
อื้อหือ รอยเท้าเต็มเลย
<laughs> ไม่น่าจะเล็ดลอดมาถึงมือพวกผมได้นะ รอยเท้าขนาดนี้ รอยเท้าคนดูดิทุกคน เยอะจัด คงไม่มาถึงพวกผมแล้วแหละ อึ้งบอกว่าเจอขนาดนี้นี่ยอมเลยนะทุกคนนะ
โอ้โห
อื้อหือรอยเท้าสุดๆ สุดยอดเลยนะทุกคน ไปข้างบนนี้เริ่มไม่มีเสียงแล้ว
ข้างหน้าเหมือนมีเสียงร้อง
ใช่ปะ
ใช่ข้างหน้า เนี่ย ลองฟัง
เปิดลำโพงหรือเปล่า
ไม่ โอ้ยเนี่ย
ฮะ
ไม่แน่ใจ
มันจะมี แสงไฟฉาย
ใช่พี่ นี่นี่
โอ้ลำโพงแน่นอนเลยลองต่อเนื่องได้ โอ้โห มันจะมีแหล่งน้ำทิ้ง ก็ไม่แน่อุ้ยดูน้ำดิทุกอันตรายวะ น้ำเยอะจัด
เป็นบ่อ
อืม ลำโพงแน่นอน เสียงขนาดนี้ เหมือนเห็นอะไรแวบๆวะ คนมาหาอึ้งเหรอ
อือฮึ
ฮะ เฮ้ยกบไอ้พวก โอ้โห กบตัวเบลอเลย
อืม
กบอะไรวะ อ๋ออึ้งอึ้งเหรออึ้งข้างลายนะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ ไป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  ส่องไว้ส่องไว้ ใช่ใช่อึ้งข้างลาย ตะปบ เดี๋ยวพี่ส่องไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บปุ๊บ นี่นะทุกคน ได้มาหนึ่งตัวนะอันนี้เป็นอึ่งข้างลายนะทุกคนนะ ใช่ไหมเออใช่ดิ นี่อึ่งข้างลายนะ ไม่ใช่อึ่งอ่างนะทุกคนนะต้องดูให้ดีนะ
ใช่ไหม
เออนี่อึ่งข้างลาย อันนี้ กินได้นะทุกคนนะ แต่
อืม
ถ้าอึ่งปากขวดไข่มันจะเยอะกว่าข้างลายไง ใส่ไปเลยทุกคน
โอเค เราได้หนึ่ง
นี่เราก็ได้มาหนึ่งแล้วทุกคน ไปไปต่อ เฮ้ยไปขอถ่ายเขากันไป ไปดูเขาดูนะ อืม อืมลูกมันอ๋อนี่อึ้งอันนี้อึ้งอยาก ได้เยอะไหมพี่ ได้เยอะป่ะครับ
พอได้มันมันลบแล้ว
อ๋อ อ้าว
ได้ประมาณโลกว่า
<laughs> ขอขอถ่ายได้ไหม
โอ้ ดวงใหญ่สะใจเลยนะ
<laughs>
มันต้องดวงนี้ไฟอะ
นี่นะทุกคนนะโอ้โหแล้วเยอะอะ
ไปไหนมาได้ได้ไหม
อืม ยังเลยครับเพิ่งออกมา
พ่อมา
เนี่ยฝนมันกำลังแซงกำลังมา
มันเนี่ยเนี่ยรอเนี่ยถ้าฝนซ้ำเนี่ยรอไหม
<laughs> นี่ทุกคนเยอะเลยนะ
ฝนไม่ซ้ำ
กูต้องไปพี่ลอง
อืมมันมันมันถอยแล้วไง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ นี่ทุกคนโอ้โหดูดิตัวเป่งๆเลยนะ ไข่แน่นเลยนะเนี่ยนะ
ใช่เต็มท้องเลย
ไข่ให้เต็มท้องเลย
มันถอยแล้วฝนไม่แซงไง
อ๋อ
ถอยไปโผล่มาแต่หัวเงี้ยบางทีมองไม่เห็นหรอก
เขาเขามากันเยอะเขากลับกันไปแล้ว
เขากลับกูก็มากันเยอะนะ ถ้าถ้าถ้าซ้ำมาออกอย่างนี้
ได้อยู่ฮะ
เออถ้าเรารอฝนมันซ้ำมา
ใช่ เนี่ยมันเริ่มจะมาแล้วนะ
เนี่ยมันโผล่หัวอยู่เนี่ย ฝนมันเริ่มถอยไง
<laughs>
ครับผม
นี่ทุกคนชาวบ้านออกมาหากันเยอะเลยนะ
ไข่เต็มท้องเลย
อืม นี่แสดงว่าตรงนี้ต้องมีเหลืองแหละ ต้องมีเหลือลงๆแล้วแหละคาดว่านะ
นี่
เพราะดูปลาเป็นถุงปุ๋ยขนาดนี้ เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไปนู้น เฮ้ย ไปไหนนี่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 บุ๊บุ๊อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> นี่ทุกคนได้หนึ่งตัวนะบุ๊ดูดูดูโชว์กล้องนะเออ นี่นะเดี๋ยวได้ยินเสียงอยู่นะดูดิ เสียงร้องเยอะมากเลยพุ เหมือนได้ยินเสียง
อะไรพี่
หืม
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
อื้อหือ
นี่ อะไร
เหมือนจะเป็น กบเหลืองอะไรอย่างนี้ มุดลงไปเลย
ตรงนี้มีได้ยินเสียง พอเดี๋ยวจะคิด
ไอ้ที่มันเมื่อกี้มันร้องตรงนี้
อืม
เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
นี่นี่นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องก่อน เออ นี่นะทุกคน
นี่
นี่นะเอออึ่งเป็นอย่างนี้นะ
ได้แล้ว
ดูท้อง
มันเริ่มมีไข่ละ
ไม่ดูเออโอเค
ตัวนี้ไม่มีไข่นะ
ไปไปไป
ก็ไปเจอแล้ว
คือเงียบๆอ่ะมันจะมีเสียง เออ
อืม
อืม อึ่งยาง มันอยู่ในน้ำแล้วเอาไม่ได้ เฮ้ยพูระวังพู เฮ้ยตะขาบตะขาบทุกคน ตัวเบลอเลยนะ อืม ไป รอยเท้าเยอะจัดนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้อง กลับแล้วนะคุณ ไม่มีร่องรอยเลยนะ <laughs> โดนคนฟาร์มหมด เราก็ได้มาไม่เยอะนะทุกคน พาดูแถวนี้ ตรงนี้แรงมีแหล่งน้ำ มันจะมีเสียง
น้องบูม ตัว
ฝนก็เริ่มตกแล้วนะทุกคน คาดว่าอึ่งมันน่าจะออกอีกนะ
ใช่
นะคุณนะ
ถ้าตกอีกรอบนี่ผมว่าน่าจะออก
อืม มีน้ำแฉะๆอย่างนี้
เฮ้ยพี่พี่นุ่ม
เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย ใครวะ
อึ้งอึ้งอึ้งเอา
เฮ้ย มันเอาอึ่งไปเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ผู้ผู้ระวัง ตัวอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ผู้แต่ผู้ระวังผู้ เฮ้ย ใครวะ
ใช่พี่ มันเอาอึ้งเราไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อไอ้ไอ้ผู้เหมือนผีโพงเลยเว้ย
นี่ลูกผีโพงอ่ะ
ฮะ
ลูกผีโพงเหรอพี่
ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
เจอผีโพงนะทุกคน มันมาแย่งอึ่งนะทุกคน เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้คือฟาร์มอึ่งไปหมดแล้วนะ มันก็เลยต้องมาแย่งพวกเรานะพูนะ เอาไง อย่าเอากลับมาไหม
เอาพี่
ฮะ
เอาเลย
ระวังนะ ระวังนะพู
เอาเลย
เฮ้ยพูพูพูระวังพู เฮ้ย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 พูใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยไปไป ไป เฮ้ยมันวิ่งเข้าป่าไปแล้ว เฮ้ยผู้ใจเย็นผู้ เฮ้ยผู้จะตามเฮ้ยเฮ้ยผู้ อะไร เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเมื่อกี้ผูล้มเลยนะทุกคน โอ้โห คือ ยังยังเจอตัวเล็กยังไม่ น่ากลัวเท่าไหร่นะพูนะ
ใช่ไหม
แต่ว่า มันก็ได้แย้ง อึ้งพวกผมไปแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห
ผมก็โดนขวาไม่ทันพี่
เมื่อกี้ผูกระโดดตรงนี้เลยนะทุกคน กระโดดตัวปิวเลยนะทุกคนนะ โอ้โห
ไปแล้วพี่
อืม ไปละ
ทำไงต่อ
ไม่เป็นไรไปไป พี่โพงฮะ พี่โพงมันออกมาหากินนะทุกคน ยามดึกๆแบบนี้
วันเราก็มา เกือบดึกแล้วด้วย
เออ
ไม่เห็นชาวบ้านแล้วกัน
มันเอาไปแล้วนะทุกคนนะ เราอุตส่าห์ได้อึ่งน้อยๆอยู่นะ ในถุงนะจะมีอยู่สิบตัวนะทุกคน เฮ้ย ต้นไม้ขยับอยู่เห็นปะ นะ
นั่นนี่
เฮ้ย อยู่งั้นปะวะ ระวังไว้พุ หรือว่าจะไม่ตาม ฮะ อยู่ให้ปลอดภัยนะ ต้นไม้ขยับนะทุกคน อยู่หลังต้นไม้เหรอวะ
เอาเลยพี่
อุ้ย อุ้ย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 มันอยู่จริงด้วยนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผู้ใจเย็นผู้ เฮ้ยเฮ้ยไปที่มาเลยผู้ถอยมาถอยมาผู้ ผู้ถอยมา อุ้ยไอ้ผู้สงสัยบ้านะเดือดนะทุกคน ไอ้ผู้น่าจะเดือดนะทุกคนนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันกัดเหรอ อะไรวะ เป็นไร หนาม ไปไปไปถอยถอย
วิ่งเริ่มดูหน้าพี่
เออ ถอยอุ้ยโอ้โห เราก็เลยวิ่งมา ไม่มีรองเท้าเลยนะทุกคนนะ ผมก็ไม่ได้ดูเลยนะ มันอยู่หลังต้นไม้จริงใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
โอ้วิ่งไวจัด
เมื่อกี้มันพาผมพี่ ผมจับตัวมันนั้น
ใช่อ่ะ
ใช่พี่
โอเคทุกคนผมว่า เราต้องถอยก่อนนะ เราต้องปล่อยมันไปนะปล่อยให้มันไปนะ
ใช่ วันนี้ก็ฝนตกในผมคิดเรื่องนั้น
ฝนตกหนักนะแล้วอึ่งเราก็ไม่ได้นะ
ใช่
ไปเราเดินกลับกัน ได้แต่ว่าก็โดนแย่งไปแล้วนะ
ใช่พี่ เมื่อกี้น่าจะโล่งเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เห็นไหม
ใช่พี่
เฮ้ยเหมือนมานั่งกินอยู่เว้ย เฮ้ย คนมานั่งกินอยู่นะ เฮ้ยมันกำลังแกะอึ่งเรากินอยู่นะพุ
ใช่
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยพุ ไป ไปผู้กวดนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย น้องผู้กวดแล้วนะทุกคนนะ ผมวิ่งไม่ไหวนะทุกคนเพราะว่าเจ็บขาอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรผู้ปล่อยมันไปมันหิวสงสารมัน ไป ช่างมันปล่อยมันไป ไปเดี๋ยวเราค่อยไปหาเอาไหม มันยังตัวเล็กอยู่ด้วย สงสารมันให้มันกินไป เสียงอะไรวะ
อืม
ช่างมันเถอะไปปล่อยมันไปเถอะ เมื่อกี้เหมือนจะได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้นะ ไปเถอะ ไม่เป็นไรปล่อยมันไป
ใช่
มันน่าจะหิว เพราะว่าชาวบ้าน หาอาหารมันไปหมดแล้วนะ มันน่าจะหิว
อีกอย่างมันก็น่าจะกลัวคนด้วยนะพี่
กลัวคนเหรอเออถ้าคนออกไปหมดแล้วเหลือเราไง
ใช่
ตอนนี้พวกผมก็เหลืออยู่ กัน สองคนนะ
มันเลยออกมา
เออ เหลือกันสองคนมันก็เลยกล้าออกมานะทุกคนนะทีแรกก็โหดูรอยเท้าดิคนเยอะจัด มันเลยไม่โผล่ออกมานะดูนะ
ครับ
มันคงคิดว่าเรามันสู้เราได้อะนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวพวกผมก็จะกลับกันแล้วนะ ก็เราก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ สำหรับคลิปนี้เราก็พอแค่นี้นะพูดนะ
ใช่พี่
โอเคสวัสดีครับทุกคน
ครับ